กัรบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุขูส่คนบ่าวาสเป็นพี่น้องฝั่งไทยและพี่น้องทางต่าง,างประเทศกันยินดีเบื่อสุขูส่คนเข้าสู่ช่องบ่าวแอไซบุรีอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องการเมื่อนี่บ่าวแอก็ได้เดินทางมาอยู่ที่บ้านในหมู่บ่าวแอเนาะพี่น้องนันกก้ได้บังเอิญมาเห็นน้องคนหนึ่งนอกกากแบบเพิ่นเป็นไอ ถ้าเป็นโรคอะไย่างพ่อพี่น้องกับผูู้้น้องกับแบบหัวเพื่อนกับแบบโปกะโป๊บางอย่างมึดพ่อพี่น้องกับแบบเป็นตกเก็ดตกอย่างพ่อพี่น้องน้องเป็นขาวๆาวอย่างน้องพ่อพี่น้องเนาะขาบอยากับไม่ค่อยหู้แต่ว่าเพื่อนเป็นโรคเกี่ยวกับอีอย่างพ่อยพี่น้องกับอีต้นน้องเพื่อนบ่อยก็เลยว่าสิไปสอบถามเรื่องราวของเพื่อนเนาะว่าเพื่อนป็นอย่างไรพ่อพี่น้องเลยขาบอยากับได้มาไอ้มาอยู่ที่เพื่อนน้องเพื่อนแล้วตอนนี้เนาะก็เดี๋ยวไอยพาไปสอบถามเรื่องราวของเพื่อนได้พ่อพี่น้องตอนนี้บอยากับมาหาน้องเพื่อนแล้วพ่อพี่น้อง

บมเป็นนังผมเป็นนังค่อยกะฉีดวัคซีนมาหัวแห้งเลรอเนาะผมต้องย่านตรงแม่กะเป็นได้นองหน่อยหนิเนาะเพิ่นชื่อยังก็แม่เนี่ยพาบุญข่ำพาบุญข่ำเนาะน่องน่องเพิ่นเป็นโรคอยไ่ยไอม่้นี่อันนี้กะลูกน่องเพิ่นบ่น่องเพื่นเพิ่นเป็นลูกก๊กเพื่อนเนาะพระเจ้านี่ยเป็นแม่เท่าบ่เออเป็นแม่ของแม่ของเพิ่นเนาะอ่ะอยู่จะปีด้วนนองหน่อ,อยเพิ like อ่อนีนะ สิบแล้วบ่แต่น้องเพ่นมันมันเป็นแบบนี้มาตะเกิดเลยบ่แม่แมนเป็นตะเกิดเป็นตะเกิดจะไม่ท้าเพิ่งขียดมาใช่าบ่เพิ่งยังใช่บ่มันใช้ท้เป็นไงกันเอาน้ำเผ็ดเขาก็ใส่แครกเกอรนี่แหละซ้ำกบตีมันอันนี้มันอะไรหุ้มได้อันนี้มันยังเป็นข้าวแล้วเจ็บเจ็บอยู่บ่น้องล่ะบอกพ่นบอกได้อยู่บ่เจ็บบ่ค่ะ เจ็บอยู่บ้าเวลาอหนนะเนี่ยมันคลุ้งมันฮม้อเฮ้ยอันนี้อะไรนมันเตะไงมันเตะจยุ่ถ่ายจะน้ำมันจะทาน้ำมันยังไงนะน้ำมันอิซิลีนวัตลีนเนาะวัตลีนเออมันหมึกทะลกลับม่ไมจะเกล้อมันอับงเลยนะมั้งทาขันทาแล้วไขแน่หรอไหมขันยานยานได้พันกับเก่าอย่างนี้บ่ ถ้ามันเข่งมันก็เอารถกูเข่งถ้ามันยิงเอยเฉับแล้วตามันจะขึ้นถ้ามันยิงยเฉบได้นะตามันจะโตขึ้นเพาม่แต่ว่าตาตาของนองมันมันแบบอันนั้นเนาะเวลาเรียนมาครับก็แต่ว่าไอแคมตาน้องมันอันนั้นน้ะเวลาอันนั้นเนาะรงชงสีแสบตาบปะมึงนี่น้ำตาชุกงนี้น้ำตาไหลแไรน แบบนี้ตลอดเลยมันเนาะถ้าว่าตานอกนี่็แบบแนมเห็นปกติอยู่บ่เนี่ยอคือไปปวดอยู่ห้องหมออย่างกับไปแล้วบ่ไปโ๊อยู่หมอเพื่อนมา่มือยาปุกโอ้ไม่ผ่าไปอีไปโคอยู่หองมะหมื่นเพื่อนมาไปห้อืมอหมื่นก็จาหนุ่มเพื่อนไปเพื่อนมาป่วมือยาปุ๊มือยาปวอมันฝืนหูหรือว่าเป็นโรคไปโล่อย่างก่อน เพิ่นวานเป็นหลบเตะมันได้เอาหมานเพิ่นวานเป็นหลบสะเก็ดเงินเพิ่นวานสะเก็ดเงินโอ้ยสะเก็ดเงินโมเมนต์โมเมนต์แบบนี้สกิเก็ดเงินสกิเกตขำเวลาคนแบบนี้แล้วเบิดปิ้นเบิดโป้เอาไม่เอ้ยเบิดเซ็งเอาห้าสิบห้าสิบเพื่อนวานนะห้าสิบก็ไม่เซ็เมื่อมาปลดเอารถอกสี่ทิศนี่หนะมันนี่ก็ได้ปะตอนตอนออกมาแรกๆน้อยหนึ่งบ่ น้อยอันนี้ยังบ่ได้จอดอันนี้ก็ดูทางลําลมอยู่ถึงเด้อมันทนจังเดิน11มันทนกันจดได้ติุอนปอนนําดเอาเป็ไดตีนมันคั่นมีตเลดทางนี้ก็อยห่เบิ่งเบิ่งเบิ่งหูเอะเบิ่งเบิ่งหูของน้องเวลานั้นมันนั่นเลือดออกได้เนาะเวลานั้นมันคั่นแล้วมันยงแตอันนี้แตกบ่คั่นแล้วมันยงแตกอ เต้ใช้น้ำมันเลยดิมันผิวหนังมันแบบมันแข่งเข่งเฮาหงาขมันบนเตะบ่เอากาบออยมันเข่งเฮามันทัดห้าแบบมันควาอ้อยมันก็ะหยานอ้อเมันอานังไม้ไปมันก็คขวาเอ้อยเนี่ยาเป็นกระจิกกระปุ๊บไปที่ได้กระปุย้าหมันจะเี้ยวึงตงที่ไดที่เจเก่งเก่งวันนะเห็นว่นเล่นเล่นเล่นอย่างนี้ได้เนาะ ตีมันนี่กินนะครับแต่ยังว่างหางบุญเนียวนักเป็นตุ้มก็ซื้อไหนมึงเอาขึ้นผบแล้วตีกัเป็นตุ้มเป็นตุ้มไข่เขา่ได้มีห้ามก็ปัตจะเป็นหลันก็ซื้อเอาเมันหน่อยหนห่อยเหมือนย่างมาเบิ้งเหมืนบ้านเหมือนตอนเป็นยุ้าชเพราะมันซูเปอร์ดิจิตอลแต่ว่าผมผมเิ็นนี่ก็คือแบบมันมันออกน้ำตามนี่เลยบอกผมน้องกันนะผมมันนี่ก็ขอสั้นๆนี่ตัดอยู่เลย ก็เลยว่าว่าเอาไก่มาทาบกับกูเบ็ดเหมือนเรามันไปหองหองหองยังมีตะกูตุ้นตุนเก่ากระโหลกไปให้คองปุ้ยพุ้นวัดพุ้นไปอยู่เนาะไปเล่นไปอยังเนาะมันเตะมันแสดงว่าน้องน่องดึงดึงหนังพวกกันมันแห้งออกได้แต่เมืองเนาะมันดึงยในแขนกินนดึงมันแกะเช่นเนาลาหันหน้ามาหาบ่าวหนึ่งก็เหี้ ไอ้กบหมูแ <House> ต่ว <those> no <welche> ่าน้องน้องกับปกติอะน่องน้องนี่กันเนาะเป็นแต่เพื่อนผู้เดียวนะคือสีทอดละมานไรเนาะบึงน้องเนาะแต่ว่าพ่อแม่เพื่อนกับไปยุให้อยู่หน้าบ่มูนนช้งเกชุนมันคือบ้านคือเงพนี้ตอนนี้กินยายังอยู่ตอนนี้นะ บริกินยังเลยแบบคือแบบบริเวณเอาอย่างยังมาท่าหรือ่าบริกินยังเลยม่เนาะเออทาตานมันยังเดียวเนาะสามาูพใูเต้พแมา้อาเ้นต้นช่ามามาตในเมืองบ่ที่เขามาโฆษณาว่าขายหั่นขายนี่ให้อะเนาะเออถือแล้วกับพอเศร้าเนาะ ชักันืเวียกุกขังุขันยังแม่หนไปจักตอนักปลาหนีเชื่อหมัมคงแค่ไหนไม่คืออังแกยังปแแกกินก็คือเกาแม่นวะแต่ว่าตอนซื้อแปดแสนในกินก็เป็นยังไงแน่แบบอาการอาการของน้องเป็นยังไงแน่ใช่เวลากินยาเทว่าซื้อนั่นนะเป็นยังไงแน่ใช่ใครแน่บ่อาการมันขึ้นเนี่ยมันขึ้นขึ้นก็กินยา

แต่ว่ามาเห็นเพื่อนก็โอ้ยเล่นไปเลี้ยงงัวเลี้ยงลัดงัวลัดอย่างกันเนาะจะไปจะเป็นอตุ่นน้องเหมือนเด้เนาะแต่ว่าแบบเอาง่ายๆเป็นคนแบบบมีเหือมีอย่างเนาะต้นนึงต้นมันอ้ามแหงๆต้นชนก้านที่ไหมันเป้า

บึงบึงน้ำตาตถ้าถ้าน้องจ้องจ้องดนๆนี่ือแบบน้ำตาสีกออกเลยนะแบบเกอดฉแสบแสบน้ำตาเนี่ยนะระวังนะมันถึกตาได้หน่อย่ก็เพื่นปวกก็เมื่อ,<ม>อย,งงยอป,ป,ว,ปวแล้วนะเพื่นก็บ่อเศร้าบวชอย่างนะนแสดงว่าตอนเกิดแรกๆแบบนี่คือแดงเมื่เลยว่าต้นโต,น,ตน,น่องนะ ไดล่าไอหุบเหมันนั้นายเเ็นน้ำมันามันตัางตั้งรังไม่ได้มีได้ตะคราโปโปบักะตอร์ตะหนีน้มาโปบ้านเรามาโปแล้วตมดินมโปใงไก้อยกันนีเอามาโปงบ้านมาโป่แล้วมันละคืนมันละเตะบ้านนี้นต่้แล้วนั่งพูมันก็น่าสนเป็นเป่งนะ ก็มาฮก็นตะกามันใ้า่ได้ n i ว่างอย่างน้อยแล้วว่ามันจะดีแล้วไปร็ะดิอย่า้ก็ว่าบเลือดบรุงเลืมัน้ามาคายะได้พกมันะได้ฮักะกนเบอร์โทเบอร์สังแล้วอย่างก็ได้เป็นยังไงะเหี๋ยวนี่บ่มาใกล้เลยบ่ไ้เลยแก้วแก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 ปะกบสาเนาะ ยาอยากินงยาือยกินูเออไปยาปมลิแม่้นเหมือนซี่ปรอือนตาอันเมมไปกินยาตาคาเพงตอนฮันเข้ข้ากระหม่อตไเอามาสาดเอขากระหไทชุบตาคเพงถานันวางฮันนะนะวมไม่กินน่ะเขากระหม่อมเไปแล้วพ่อย้องไปแล้วไ <laughs> ก็มีแต่ยู่น้ำลูกน้ำหลานนี่แหละเนาะแต่ว่าน้องๆเพื่อนกันนี่ก็เป็นปกติอยู่เนาะน้องๆเพื่อนกันนะเนาะที่ะเม่เหมือนกินหญ้าเด้ตอนตอนถือภานะไน้เด็กอย่างโให้เรากินหญ้าแมอต้อนเป็นนี่ถ้าอันกินหญ้าจะมาเขาวางเส้นละวก็เส้นละนั้นไปอย่างโบก็ได้อย่างโบ๋ ทรงทรงใส่เยอ่แต่เบื้งตอนตอนแม่อันเพิ่นถือพาอยู่เนาะอาจจะเกี่ยวก็ได้แบบนี้กันเลยโอ้ยคนเบิ่งต้นใด้เขาบอกว่าสิบปีไงใครก็มึดใจว่าตั้งแต่สิตายอยู่มันนำทางโอ้ยสิใต้ช่วยลดเพิ่มหน่อยเลยพวกมีเงินนในพวกมีเงินซื้อซื้อขั้นรถเพิ่มสิ่เก้ามาอยู่ในไฟก็ว่าสิใต้แก่ปอ พอตะไคร้ก็เลือกมือเป็นหั่นใจปรหั่นใจประเดหั่นใจเจามือซ้ำมือเป็นเจามือซ้ำมือเป็นอันมันเป็นหันว่าสิดาจนั้นน้อยจะไปนำไม้นำนกนั้นนำลุงมาเนี่ยมันไปนำให้ลุงไหมเขหั่นใจได้เหมือนกันนะนำมาก็กินมาก็กินนมกินข้าวกินนมปีหนึ่งมันเคยยาบปเด็กน้อยแซมแค้นมันอ้อได้มันบอกินได้มันรับเกุ้งเทปโน้ตผิงจะได้สอบถาม เรื่องราวของน้องพ่นก well, ็เป็นตั้งแต่พ่นอยู่ในท้องอาจจะเกี่ยวกับแม่พ่นกินเฮือดกินยาหรือบ่เนาะแม่เนาะเทว่าน้องเป็นแบบญีีเนาะพ่อยองกับโบฮู้เพราะไอ้กับโบฮู้พ่นเป็นเกี่ยวกับโรคอย่างน่องพ่อย่องเนาะรื่องว่าฝั่งไทยแจ็คพ่นเอินโรคอย่างกับ่บฮู้น่องพ่อย่องเนาะกับซอยคอมเมนต์บอกบ่อยไอ้น้ำพ่อย่องเลยว่าอยากซอยเรื่องเงินเรื่องข้ามพ่นทักษะน้องพ่นกับที่ต่อหาบอยไอ้น่องพ่อย่องเนาะกับคือแบบตอนนี้กับทางครอบครัวพ่นกับโบฮู้แจ็กที่เอายายังมาผัวแล้วเนาะ คือแบบมีแต่ปลอยให้น่องแบบอยู่แบบนี้เลยเนาะธรรมชาติเลยเนาะทำมเตปแล้วคือแบบชุดๆแล้วเนาะทางกข้าแบบนันนี่ในหมันใส่ใส่อันนี้ป้กันใหไงก็มีนก็ชื่อมาตะไบวัชรินเนาะวัชรินนมกับน้อยอันนี้มาตะไบไม่แบบไงป้ายป้งยทามาสมมติมันเป็นวัชรินเนาะวัชรินอมีแต่ใสอันนี้เนาะทาทาน้องเวลาน้องน้องเจ็บน้องอย่างนั้นเพิ่นบอกว่าเหมือนโตเองเราคุกเข่งเลยไง เคงอะไรเค่งงใดกันมันบอกเลยมันบอกเอ็นขนองมันเคงอันนี้อาว่าเดี๋ยวไอ้อาเงินไทยไปซื้อนมได้หรือล่ะเป่นล่ะมนใส่เปลี่ยนยับอเอาแล้วล่ะอันใส่เปลี่นบอไปซื้อนมเนอะเอาโอเคมื่อนี้กัเดี๋ยวเบาขอตัวกลาก่อนเ้อะ่นร่าได้ยู่บอเน่ะเออถึงบอ อาโอเคเดี๋ยวมื่อนี้ขอตัวกับก่อนเนาะ